ก็มาอยู่ที่ห้องนะห้องนี้นะ ห้องที่เช่าอยู่กัน พัดลมมี2ตัว ไม่ต้องสงสัยอะว่าไม่ได้อยู่คนเดียว ส่วนถ้าถึงเวลาลงงานก็ อาบน้ำใส่ชุดใส่กระเป๋าใส่กางเกงยีนกุญแจ ออกประตู <coughs> โคตรเรียบง่าย <laughs> นี่ก็เป็นเตียง ยับยับยูยี่ นะเห็นไหม <laughs> เตียงก็สะอาดเรียบร้อยดี พบกับสเตอริโอชุดเครื่องใหม่ <laughs> โคตรเจ๋มแมวอันนี้ก็เครื่องยาไว้ดูดแดกได้ตามสบาย นะ ห้องก็มีแค่นี้กับตู้เย็นประดิษฐ์ มาพบกับรายการวันว่างๆกับนายลักซี่อีกแล้วนะ โอเค ก็มาพบกับห้องโง่ๆเดิมๆนะ สไตล์อินดี้ครับ ชิบหายใครวะเมื่อกี้ <laughs> โอ้ก็พบกับตู้เย็นครับ LUCK โหชื่อเด่นมาก ของกินนี่ข้างในเยอะมากเลยไม่อยากจะเปิดให้ดู ของกิน <laughs> ไม่มีแต่น้ำ โอ้แล้วก็มาพบกับ แต่จะจารึก กับกาน้ำงูๆ เอาแล้วกูจะกดทำไมวะเนี่ย โอเค นี่ก็มาอยู่กับคนดังแล้วนะครับคนดังพี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์เคยรู้จักครับพี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์ครับ <laughs> พี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์ครับ
เอาละฮะก็ณตรงนี้ก็จบกับ คลิป ถ่ายสถานที่ห้องของนายลักซี่กันแล้วนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อก็ตามชมได้นะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า